รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hola หมายความว่าสวัสดีในภาษา Spanish เมื่อ ห้า เดือนที่แล้วช่อง สาม และผมได้รับเชิญไปรับตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์คนที่ สิบเอ็ด ของโลก ของทีมเบอร์หนึ่งของโลก เอฟ ซี บาร์เซโลนาที่สเปน แต่แล้วก็มีอีกหนึ่งช็อตเด็ดครับพี่น้อง Ciao หมายความว่าสวัสดีในภาษาอิตาเลียน ล่าสุดสโมสร Juventus แชมป์ลีกอิตาเลียนและทีมเบอร์หนึ่งของอิตาลีก็ได้เชิญผมและก็นางงามมิสไทยแลนด์เวิลด์ไปที่อิตาลีในฐานะเซเลบริตี้ผู้มีชื่อเสียงจากช่อง สาม และประเทศไทย ซึ่งแน่นอนช็อตเด็ดเพียบ หากพร้อมแล้ว one two three let's go เฮ้ย ทริปนี้เจอสัตว์ป่าตั้งแต่ลงจากเครื่องเลยครับ เกิดมา สามสิบ ปีไม่เคยเห็นแฟนบอลที่ไหน กล้า ซ่า บ้า ขนาดนี้ เป็นเกียรติจริงๆที่สโมสรจัดบัตรใบละเกือบ สามหมื่น บาทให้กับเรา เฮ้ย ที่นั่งแบบนี้มันดียังไง เดี๋ยวแชมป์พีรพลก็จะจัดไปในชอทเด็ดยูเว่ สวัสดีครับ นี่คือรายการชอทเด็ดยูเว่กับผมแชมป์พีรพลเอื้ออารียกูลคุณผู้ชมครับ รายการกีฬาบันเทิงดนตรีแฟชั่นไลฟ์สไตล์วาไรตี้ทุกช็อตเด็ด ที่จะทำให้คุณผู้ชมร้องว่า เฮ้ย โอ้โห มีแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ เราจัดไป ผมเชื่อว่านะครับ ทุกคนทุกทีมและก็ทุกบริษัทนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ ซึ่งหากคุณมี สาม สิ่งนี้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน หนึ่ง เก่งที่สุด สอง ดังที่สุด และ สาม สวยที่สุด สาม สิ่งนี้ครับ สโมสรหนึ่งในอิตาลีมีครบหมดนะฮะ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไม Juventus ถึงเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของอิตาลีและเป็นทีมระดับต้นๆของโลก Juventus เป็นทีมในเมืองตูริน ทีมนี้ก่อตั้งมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบหก ปี Juventus หรือที่แฟนๆเรียกสั้นๆว่ายูเว่คือสโมสรที่มีแฟนบอลมากที่สุดในอิตาลี และที่สำคัญเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดด้วย เป็นแชมป์บอลลีกสูงสุดของประเทศกัลโช่ซีเรียอาถึง ยี่สิบเก้า สมัย เป็นแชมป์บอลถ้วยในประเทศอีก สิบห้า ครั้ง และเคยก้าวขึ้นเป็นทีมเบอร์หนึ่งแห่งยุโรป โดยการเป็นแชมป์ศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก สอง สมัย ที่สำคัญทีมนี้มีซุปตาที่ไม่ธรรมดามากมาย ยอดนักบอลของยูเว่ในวันโน้น วันนี้คือยอดผู้นำของวงการฟุตบอลครับ มิเชล พลาตินี ตำนานกองกลาง จอมทัพทีมชาติฝรั่งเศส นักเตะที่ถูกยกย่องว่าเก่งที่สุดตลอดกาลคนหนึ่ง ในปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นถึงประธานสมาคมฟุตบอลยุโรป ซินดีน ซีดาน กองกลางตัวรุกชาวเฟรนช์ที่เลี้ยงบอลสวยและสง่าที่สุดในโลก ในโลกนี้มีนักบอลเพียงแค่สองคนที่มีค่าตัวแพงกว่าเขา นั่นคือแกเรธ เบล และคริสเตียโน โรนัลโด วันนี้ซีดานเป็นถึงผู้อำนวยการและเป็นผู้ช่วยโค้ชของเรอัลมาดริดในสเปน และพาเวล เนดเวดกองกลางตัวรุกที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของเช็กรีพับลิกเขาถูกโหวตให้เป็นนักบอลที่เก่งที่สุดในโลกในปี สองพันสาม เขามีค่าตัวแพงกว่าเดวิดเบคแฮมทุกวันนี้เนดเวดถูกแต่งตั้งให้เป็นบอร์ดบริหารของยูเว่ด้วย หากพูดถึงนะครับนักเตะที่ดังที่สุดตลอดกาลของสโมสร Juventus นั้นเขาเป็นนักเตะรูปหล่อมีวิธีคิดแล้วก็คารมเป็นเลิศ หนุ่มๆครับถ้าเกิดคุณจำคำคมของนักเตะคนนี้ไปใช้ รับประกันครับว่าชีวิตรักรุ่งดังจรวดแน่นอน ทีมทีมนี้เต็มไปด้วยคนหล่อตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันเปียทองคำโรเบร์โต บาจิโอ หล่อคมเข้มอเลซานโดร มาตรีและวันนี้หล่อแบบสไตล์กัปตันโกที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกจาลูจิ บุฟฟอนถูกใจปะ
หล่อจัง หล่อจริง
แต่หากพูดถึงนักเตะที่ดังดูดีและมีหัวใจที่หล่อที่สุดของยูเว่แน่นอนต้องอเลซานโดร เดลเปียโรในปี สองพันหก Juventus ถูกกล่าวหาว่าไปติดสินบนกรรมการทีมถูกปรับให้ตกชั้นลงไปเล่นในดิวิชั่นสองหรือว่าซีรีส์บีทันทีนี่เป็นเรื่องสุดน่าอายเหล่าซุปตาชื่อดังในทีมสี่คนนะครับต่างย้ายกันออกจากทีมเพราะทนไม่ไหวที่จะโดนคนอื่นล้อว่าโถ่ไอ้นักบอลระดับโลกแต่เล่นในลีกชั้นต่ำอเลซานโดร เดลเปียโรซึ่งเล่นกับยูเว่มาตั้งแต่อายุ สิบเก้า คือหนึ่งในซุปตาไม่กี่คนที่ยอมอยู่กับทีมต่อครับเมื่อถูกถามว่าทำไมไม่ย้ายออกไปเหมือนคนอื่นเดลเปียโรตอบว่าสุภาพบุรุษที่แท้จริงจะไม่มีทางทิ้งแฟนสาวไม่ว่าเธอจะอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำแค่ไหนก็ตาม Juventus คือรักแท้ของผม A true gentleman never leaves his lady นี่แหละครับผู้ชายที่หล่อที่สุดคือคนที่รักเดียวใจเดียวที่สุด
ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหม ย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รักวันนี้รักเธอพรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียวตอบแทนเธอรักเดียวใจเดียว
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสัตว์คุณผู้ชมครับ คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่ามนุษย์นั้นฉลาดกว่าสัตว์ ไม่จริงเสมอไปนะจ๊ะเพราะว่าในบางมุมสัตว์ป่าซึ่งวิ่งหนีเสือวิ่งหนีสิงโตนั้นสัตว์เหล่านี้สามารถสอนสุดยอดปรัชญาให้กับมนุษย์ได้เช่นกันจะสอนอะไรจะเด็ดแค่ไหนช่วงหน้าจัดไป ช่วงหน้าอยากให้แฟนกีฬาทั้งประเทศดูพร้อมกันเพราะมันหนักเพราะมันโหด